ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ทักษิณ รู้ทุกเรื่อง เหตุบ้านการเมืองถ้าหยิบเอาความคิดเห็นของฝ่ายนักวิชาการ ฝ่ายผู้บริหาร และฝ่ายประชาชน คนที่ยืนบนกองทุกข์โดยตรง มันก็มีผลออกมา มองไปคนละทิศคนละทางเดียวกัน ว่าแต่สิ่งที่ทุกคนรู้มองเห็นเข้าใจได้ เขาเหล่านั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในปัญหาเหล่านั้นได้แค่ไหน พูดได้มองเห็นเหตุที่เกิดชัดขึ้นชัดเจน แต่ไม่มีหน้าที่ มันก็แค่ดีแต่พูด แก้ปัญหาไม่ได้สักอย่าง คุณพ่อสทร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกไปพูดที่ไหนเรื่องอะไร ท่านมองเห็นปัญหาชัดเจนทุกเรื่อง ทั้งตัวปัญหาชาติ ปัญหาประชาชน ปัญหาสังคมรอบๆตัวเรา รอบๆตัวท่านเอง และทางแก้ปัญหา ท่านรู้มองเห็นทางแก้ชัดเจน จะใช้อำนาจแฝง หรือสั่งการเองโดยตรง ก็ยื่นมือเข้าสทร.ได้ทุกด้านอยู่แล้ว จะชี้นิ้วไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ไม่มีใครกล้าปฏิเสธแน่นอน ทำได้ทุกช่องทางที่ท่านพูด คือส่วนหนึ่งเป็นทางออกในหลายๆจุดเป็นจุดตายของบ้านเมืองทั้งนั้น แล้วทำไมไม่จัดการกับแก้ปัญหา รู้อยู่แต่ละเรื่องคือปัญหาที่ต้องแก้ด้วยการเมืองที่รุมเร้าเข้ามารอบตัวลูกสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกตัวจริงที่แบกรับเกินตัว ทำไมท่านนิ่งเฉย กินอิ่ม นอนหลับเพียงลำพังในบ้านหรูจันทร์ส่องหล้า ไม่น่าจะใช่นิสัย ทักษิณ ชินวัตรแน่นอน ทุกคนคงงงเป็นไก่ตาแตก ท่านสทร.โผล่หน้าเหลี่ยมออกมา แสดงความคิดเห็นครั้งล่าสุดที่ปปส.ท่านชี้จุดเป็นจุดตายได้ทุกช่องของปัญหาชาติ ก็แค่เก่งแต่พูดมันจะมีผลดีต่อชาติด้านไหน คนก็เลยเดาเอาว่าคุณพ่อสทร.โผล่หน้าเหลี่ยมออกมาครั้งล่าสุดเป็นเงื่อนไขมุมไหนอีกหรือท่าน หรือแค่ใช้เหลี่ยมแหลมคมทางการเมือง รอรวบอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ในกำมือก่อน แล้วค่อยเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยชาติแบบกินอิ่ม นอนหลับไม่หนีไม่ติดคุก แม้แต่เรื่องเดียวได้จริงหรือครับ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน